นี่ อึบ สวยพี่น้องสวยแต้มหนึ่งแล้วครับ เอ้าถือตายเสย ว่าแม่นบ่ถือพี่น้อง นี่อู้อูดดูดเลยบักใหญ่เลย เฮ้ย พี่น้อง ครับพี่น้องครับ เหยื่อแมงลิ้นหมาเด้อบ่าวอ๋องมาใส่มานี่ ครับ ใส่แล้วแล้วพี่น้อง มายาม รู้สึกว่าสิถืออีกแล้วพี่น้อง หลังแหลก ครับ รู้สึกว่าหลังแหลกสิถือพี่น้อง เห็นมันโยมยึกยึกอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนสิแม่นบ่พี่น้องอ๋อโยมอยู่พี่น้อง นี่นี่พี่น้อง เป็นไดเนาะ โอ้ปลาคอพี่น้อง ปลาคอปลาคอ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เนี่ยพี่น้อง มันมันพี่น้องครับ เนี่ย ใส่กระลังงามพี่น้อง ขออนุญาตเอาครับ มันมันครับผม มั่วในเด้อพี่น้อง หลังสองครับเหยื่อแมงลิ้นหมา เบ็ดถอนครับผม นี่เหยื่อถอนไปเลย มาเบิ่งว่าสิมีตัวบ่พี่น้อง ไปเบ็ดอยู่พี่โอ้เบาอองบ่หันลงลึก โอ้มีตัวพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเอาจนพูนพี่น้อง มันหมานครับเต็มสองครับผมหมานหมานหมาน เอาพี่น้องเอา บักเอฟพี่น้องบักเอฟ อ่าเก็บแต้มครับ ช็อตเด็ดมาอีกแล้วพี่น้อง ช็อตเด็ดมาอีกแล้วเอาเอา เอาเบิ่งขั้นเบ็ดพี่น้องเบิ่งขั้นเบ็ด เอาเอาเอาพี่น้องเอา เอาเอาเอา เอาบักเอฟพี่น้องเอฟ เอฟพี่น้อง มาแล้ว บักเอฟครับบักเอฟพี่น้อง บักเอฟมาแล้วครับ เอามันหมานครับพี่น้องครับ อ่าบักเอฟมาแล้วเอามันหมานครับพี่น้อง ขอเก็บครับ โอ้โตใหญ่เลยวะ ใหญ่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 ข้าเบ็ดอยู่พี่น้อง ใส่เบ็ดแล้วพี่น้อง เนี่ยมีสามตัวพี่น้องครับ สามตัวบิ๊กบิ๊ก ตัวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องตัวน้อยสองตัว เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพอกันไหมพี่น้องมื้ออื่นเช้า ฝนก็ตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้หลังนี้คือเบ็ดถอนพี่น้อง เอาเอาเอานี่นี่นี่นอนอยู่นี่พี่น้องเบ็ดเด้นี่ อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่เด้ออยู่เด้อ อยู่เด้อพี่น้องอยู่เด้อ พันอยู่นี่โอ้ยอยู่บ่เนาะ อู้พันอุ้มลุมเด้พี่น้อง นี่เบ็ดพี่น้อง โอ้ยเบิ่งก่อนพันตัวใด อยู่บ่พี่น้อง โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกโอ้ แต้มแรกพี่น้อง นี่โอ้อูดดูดเลยบักใหญ่เลย เฮ้ย พี่น้อง ตายยังวะโอ้กำลังตายใหม่ๆพี่น้อง โอ้ แต้มแรกเช้านี้พี่น้อง ครับ เอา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  ขออนุญาตเก็บครับพี่น้องครับปลาปลาดุกใหญ่ นี่พี่น้องกำลังไต่ยังโตกำลังอุ่นอยู่พี่น้องยังแข็งแข็งอยู่ เอาเอาเอามันมันพี่น้องครับ เหยื่อแม่งลิ้นหมาเลยพี่น้อง โอ้คันนี้อยู่ซื้ออยู่พี่น้อง เออเหยื่อหล่อนพี่น้อง แต่ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปหลังหนึ่งอยู่ป่าหญ้าพุ่นพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ใส่ห้างปานใดดอกที่อยู่เยอะใหม่นี่ละ โอ้เบ็ดถอนพี่น้อง อยู่บ่น้อ อยู่ไห้บ่น้อพี่น้อง เบ็ดถอนเบ็ดถอน นี่พี่น้องนี่คันเบ็ด โอ้พี่น้องเอ้ย ผาดผาดผาดเบิ่ง เอา เอาเคยรุ่นไหมครับ โอ้ข้างหน้าก็ถือ โอ้ข้างหน้าก็ถอนพี่น้องคุณ ดูฟังคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาอองอยู่ไทยให้เบิ่งไหม เดี๋ยวคลิปมันสิยาวพี่น้องกว่าสิเก็บเบ็ดนี่แล้ว มาพี่น้องมาไปเบิ่งเบ็ดถอนกัน ได้ปลาดุกมาแล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง หาอยู่หากินมานี่ โอ้ แม่นเบ็ดบ่นี่ โอ้บ่แม่นโอ้ บ่ได้ถอนพี่น้องมันจม อืม นอนอยู่ เอาเดี๋ยวรอรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง บ่คือดอก อ่ะเหงื่อหล่อนซื่อๆโอ้ โอ้น้ำท่วมพี่น้อง ตัวนี้ก็ สอยลอยพี่น้อง ตัวนี้ก็ กินอยู่แต่ว่า เหยื่อหายพี่น้อง อ่ะกุ้งแล่นน้ำมือเลยพี่น้อง กุ้งวิตะไหล กุ้งฝอยแล่นน้ำมือเลย ขออนุญาตเก็บเบ็ดครับ คันสิบ่ตัดก็โอ้ มาผู้เดียวพี่น้องทุลักทุเลเนี่ย ถือกล้อง คันสิบ่ตัดก็สิยาวโพด น้ำเอ้าเอ้าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีพี่น้องข้างหน้ามีดึงพี่น้อง เลยห้างนกไป เออเออยุบยุบเลยพี่น้อง ยุบยุบแล้ว นี่ห้างนกพี่น้อง ท่านใครอยู่พี่น้อง นี่นี่พี่น้องเอามีดึงเลยพี่น้อง เงียบเงียบ โอ้เห็นโตเลยพี่น้องคน เห็นโตแล้วเห็นโตแล้ว เห็นโตเลยพี่น้อง เนี่ย สวยๆครับพี่น้องครับ เอานะเอานะ เอาขออนุญาตเก็บครับพี่น้องครับ เบ็ดหายอยู่เลยพี่น้องข้างหน้า สิได้มีโชว์พี่โชว์น้องบ่ มีสองหลังสุดท้ายครับเบ็ดหาย โอ้นี่ มันถอนพี่น้อง โอ้บ่อยู่ดอกแนวนี้ นี่พี่น้อง นี่เบ็ด โอ้ว่าแล้วบ่อยู่แท้ มาเบ็ดหอยอ่อนตอน เอาสรุปยอดให้เบิ่งพี่น้อง สรุปยอดเช้านี้พี่น้อง เมื่อวานได้ไป หาโตพี่น้องก่อนไป ที่แรกไทยพี่น้องเบิ่งสามตัว บัดนี้ก่อนกลับไปเมื่อ ได้อีกสองตัวแต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องฝนมันตก อืม เพราะว่าเมื่อวานเอาโทรศัพท์มาพี่น้อง บ่คิดว่าไม่สิถึก อืมสองตัวปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาคอตัวหนึ่ง กำลังพอปนนี่แหละพี่น้อง เอาเอามัน ครับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่แหละครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับสวัสดีครับผม อันมันครับ